สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับ Gran Saga นะครับผมภาษาอังกฤษนะฮะ ก็เป็นเกมแนว เนื้อเรื่อง เกมหนึ่งนะครับผมภาพสวยเลยนะ อ่ะมาในแบบภาษาอังกฤษกันแล้วนะจ๊ะ โอเคครับมาแล้วครับผมนี่ เราปรับแบบเท่าที่เครื่องมันจะไหวนะ ปึ๊บดู setting กันเลยปั๊บ กราฟิกก็ประมาณนี้ หายแม่งให้หมดจบๆนะครับ ไปฮะ โอเคครับผมตัวเกมเป็นแนวเนื้อเรื่องครับผมอย่างที่บอกครับไปครับกดตรงนี้ มันก็จะวิ่งไปเลยนะครับผมตาม เนื้อเรื่องนะครับโดยที่จะมีให้เล่นทีมเนี่ยสามคนสามารถสลับกันบังคับได้นะครับผมแต่ว่า
どうどう。
ตัวเกมก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันก็จะสู้สู้ทั้งสามตัวแหละมั้งเออถ้าจำไม่ผิดนะ
ウィン、エイパ騎士団、通りがかりのエイパ騎士団に頼む。
ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับผมผมสคริปต์แล้วกันนะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
新しい友達を探してるの？
เฮ้ยอะไรอะ
どこから探すべきか。
ไปครับผม ประมาณนี้
エリサなら見ているかもね。
อันนี้จะเป็น
あら、皆さん揃っ。
ลุยใช่ไหม อันนี้จะเป็นลุย ลุยอะไรไม่รู้อ่ะผมตามเนื้อเรื่องไปก่อนแล้วกัน นะครับ
あそこに立ってるのが
会いに来てくれたの。
ลุยเลย
ナマリアさん、辛い。
ก็ สภาพภาพสวยจัดนะบอกเลยเกมนี้
ローズさん、今いいかな。
นะฮะ เราก็ move
私のところに来なさい。
move ตามเข้าไป
噂聞きました。
ตัวเกมมีสติกเกอร์
密輸業者が。
ให้ส่งด้วยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีท่าทางนะ
お、見習い騎士団じゃねえ。
安全のためには防ここに書
โอเคนี่เขาสอนพอดีเวิร์กช็อป อ่ะประมาณนั้น
どれどれ、今防具の強
up level นะครับ up level นะเออ
こな。
อ้าวแตกอันเนี้ย ยังไงวะ แตกไหมเพื่อน ไม่หล่นนานละลูก อ่ะโอเคครับตามนั้นแล้วกัน ไปฮะ ต่อเนื่องครับผม โอเคเราไปลองดูนี่ก่อน อันนี้มันเหมือนเดินตามเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับก็ยังไม่ได้ไปต่อสู้อะไรเท่าไหร่ อาจจะมีต้องลงดงลงดันนะ
綺麗な白い毛、きっとあの子がマリーだね。
さあ、連れて帰りましょう。
ไปไปกันต่อ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศคร่าวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ
よし、厩舎に戻ろう。
ภาพสวยจริงบอกเลย บอกเลยนะครับบอกเลย
新しいとも。マーリー、勝手に。まさか。
เห็นไหมก็จะเป็น quest แบบนี้แหละครับผม
うんうん、運命。このボタンを、これでよしっと。
อะไรวะเนี่ย เช่าม้าว่ะ
いい子だね。このボタンを、ねえねえ、早く。
ขี่ม้านั่นเองดูดูแล้ว นั่นไง อ่าโอเค เราลองไปดูพวกนี้กันก่อนดีกว่าครับผม คอนเทสต์ตรงนี้ดิ อืม ไปครับผม อ่ะก็จัดทีมลุยด่าน จุกรูนะครับ เชียนทีมแบบนี้เลยเราก็เรา
準備は頑張ります。
俺
また背中は私に任せなさい。
ปกติ ใช้ทีมนี้อยู่แล้วไงอ่ะไปเลยครับผมไปดูการ ต่อสู้กันบ้างดีกว่านะครับผมเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นดำเนิน quest นะเล่นแบบชิวๆ auto ครับผม full auto ไปเลยก็ได้ นี่นี่ นี่เรา นี่เรา คือไดเอะนะครับผม การใช้ skill เนี่ยมันจะอยู่ที่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เปลี่ยนตัวละครมา เป็นตัวละครบังคับก็ได้นะ ให้ไปโจมตีไกลๆหน่อย
暴れていいよ。
นี่เรา
丸見えだわ。
นี่เรา นะครับเนี่ยประมาณนี้ อะไรแล้ว
強くなりたい。
หายแล้วเหรอ
こっちです。
อันตีไปลูก ใช่ไหมวะมันเห็นมันปิ๊งปิ๊งนึกว่าอันติ
やめてください。私も強くなりたい。
อืมมันอยู่ใกล้เชียว
暴れていいよ。
เลือกไกลๆหน่อย
はっ。
นะครับแล้วก็ตรงออฟตรงนี้ถ้ากด ถ้ากดปุ๊บมันจะมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมก็ต้องระวังนิดนึง
行きます。
逃げてみなさい。
บางทีเราไม่ต้องการให้อยู่ใกล้ๆไงเอา อ่ามันมันไล่ตัวนี้ว่ะ มันไล่มือปืน มันไล่มือปืน
簡単すぎるわ。
Attack up ยิงมันนั่นแหละโอเค
隠れてみなさい。
อันนี้คืออะไรอ๋อศัตรู วัดโดนแล้วโดนแล้วยิงไปก่อน นี่เรา
力を貸し。
กดขึ้นครับผมมันจะเป็นแบบ skill แบบ เนี่ยมันมีกดขึ้นด้วยนะ เมื่อกี้ มันจะเหมือนเป็นการเอาตัวอะไรไม่รู้มาช่วย อูจ่ายเอ็กนะครับผม อืมตายยากตายเย็นนะวะ เดี๋ยวดูนะมันจะมีลูกศรให้กดขึ้น ไหมวะ
騒がしい。
<laughs> นี่นี่แบบนี้ skill หรือเปล่าไม่รู้ skill อะไรไม่รู้ เออ อันนี้เดี๋ยวมันมีแปลงร่างด้วยแต่มันทำไงไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ยังไง
丸見えだわ。好きにして。
ไม่ใช่เรา วิ่งไปเรื่อย
逃げてみなさい。仕方がないな。
มาแล้วครับนี่ แปลงร่างบินได้ ยังไงยังไงยิงไปลูกเออนั่นแหละ ก็มั่วๆเอา
少しは役に立ちましたか？
<laughs> ประมาณนั้นอันนี้มันคือ dungeon นะครับก็ตามนั้นเลย รับเลเวลเลเวลอะไรกันไปนะครับผมของรางวัลของรางวัลนะ ก็ เรียนไม่ผ่านก็มาลงดันเอาประมาณนี้เออนะครับผม มีอันอื่นอีกไหม นะ ค้างบ่อยจริงเชียว นะก็จะมีจริงๆมันคงจะมีหลากหลายแหละ นะครับแต่ว่าตามนั้นครับไปตาม quest ก่อนก็พร้อมกับดูระบบอื่นๆกันไปเลยแล้วกันนะครับผมก็จะมีในเรื่องของ
やっぱりダメだ。
มันก็น่ารำคาญตรงนี้เนาะอันนี้เป็น map นะก็น่าจะ warp เวิร์บอะไรได้แหละตามหลัก อุ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะก็เป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องกันไปเนาะ เนี่ยก็จะตัดเข้า cutscene อยู่เรื่อยๆนั่นแหละ พราแคนยอนใครจอยใครจอยตี้วะ
あの噂聞いた？どこに降臨してるのかな？マップここか。次元。
ก็ยังเล่นไม่ได้ถึงไหนนะก็จะมีสอนเรื่อยๆนะอ๋อไปลุย ลุยดันอีกแล้วเนี้ย ซี พี สี่หมื่นมาแล้ว อ่าโอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ ก็ไม่ต้องเล่นละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ต้องเล่นแล้วไปดูระบบอื่นดีกว่า เดี๋ยวมันคุยเยอะ ปึ๊บ มาที่สามเหลี่ยมนี้ เอ้ย สามขีดครับผม ก็จะมีในเรื่องของเนี่ยทีมนะครับ ออเดอร์ skill ก็ไม่มีต้องรอเลเวลสามสิบเอ็ด อันนี้ก็ยังปลดล็อกอยู่นะครับ กดเข้าไปที่ตัวละครก็สามารถเลือกทีมลงได้เลย ประมาณนี้นะฮะ สามารถกด preset ปึ๊บ ตรงนี้ได้ก็คือตั้ง preset ก็คือตั้ง skill เนี่ยเนี่ยพวกนี้มันน่าจะเป็น skill เห็นไหมอ่า เห็นไหมเป็น skill อ่าสามารถ set preset ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าตัวละครเนาะ โอเค ปึ๊บปึ๊บเบอร์สิบเอ็ด อันนี้เป็นโปรไฟล์เรา โอเดอร์โปรไฟล์เรา นะฮะ แล้วก็ อ่ะ การใส่ไอเทม
準備はもう終わってるわ。
นี่ กดจิ้มเข้าไป สามารถเลือก
機関の戦争はいつ
อาวุธได้ก็คือ
もう少し
เป็น skill นั่นแหละ
必要な時に。
今。
誰かにいじめられたりしてない？
นะครับ แต่ว่า
私の前でフォックスリンクイーンの話をするでない。
แต่ว่าอันเนี้ยเราเรากดแบบ auto นะครับผมเพราะว่ามันเลือกมาให้ดีแล้วแหละ
気に
役に立ちたい。
หลังๆค่อย หลังๆค่อยไปเลือกเอา แล้วกัน ซึ่งตรงพวกนี้เราสามารถอันนี้ได้ไหม
なんだ、なんかあったのか？魚を食うのか？野蛮だな。
Enchant ได้ไหม มันเป็นตัวละครอะเนาะ
あ。
อ่ะ ตามนั้นแล้วกัน อ่า status detail ประมาณนี้ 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 โอเค อ่า อันนี้เราสามารถ preset หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้นะครับ ตรงนี้เลย
準備はできてる。
อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว โอเค ปุ๊บ
弾は十分だわ。
อ่ะ ด้านหลัง อันนี้น่าจะเป็นของสวมใส่หรือว่าอะไรธรรมดาแล้ว อันนี้มันมีเลเวลนะ มันต้องอัพได้ดิ ไอ้อะไรวะ อัพปะโท อันนี้สามารถอัพเลเวลได้นะครับ อ่า ทำให้ตัวละครเก่งขึ้น นะ ด้านหน้าล่ะ ด้านหน้าไม่มีอัพ แต่มีเลเวลนะ เอานี่ไง มีให้อัพเหมือนกันครับผม มาตามนั้นเลย โอเค อย่างว่าแหละ ไม่งั้นจะเพิ่มความเก่งให้ตัวละครมันเร็วๆได้ยังไง นะ อ่ะ Solo Battle ครับผมก็จะเป็น อันนี้ที่เราลุยไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น training camp อะไรก็ไม่รู้นะ
基礎は何よりも大事だ。
ตามนั้น ก็เลือกลงก็ได้นะครับผม ได้วันละรอบใช่ไหมเนี่ย World Map เมื่อกี้ไปแล้ว แล้วก็ multiplayer นะครับ ก็มี arena อะไรเนี่ย นั่นแหละ ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมไปลองเล่นกันดู แล้วก็ progress นี่คืออะไร อ่านถูกปะวะ คล้ายๆ Battle Pass เนอะ ประมาณนั้น อ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก คล้ายๆกับ Achievement นั่นแหละ เจอศัตรูอาวุธนู่นนั่นนี่นะครับ ไม่ขอลงรายละเอียด
心の準備はできています。
Quest แต่ละตัวใช่ไหม
背中は私に任せなさい。
อ่า quest แต่ละตัว quest แต่ละตัว
今回はどの
trophy ครับผมเป็นอีเวนต์อ่าแล้วก็เป็น
お疲れ様でした。
quest รายวัน แล้วก็ quest ตรงนี้ quest หลักนะครับ อันนี้ chapter สองละ ก็เล่นไปเรื่อยๆ ก็มารับของรางวัลได้นะครับ ตอนนี้มีถึง Shadow อี พี สามสิบ ไปเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ อืม Order Skill นี่อะไรไม่รู้ โซ่มาโซ่ โซลิงนะฮะ คืออะไร กดทีครับผม หน้ากากพวกเนี้ย เดี๋ยวมันก็มีให้อัพ ตอนนี้อัพไม่ได้เว้ย <laughs> นั่นแหละ
美しくて強 い力。
View all Soul Link ก็ยังล็อกอยู่นะครับ
鮮やかな色。
ตามนั้นละกัน แล้วก็ต่อมา อันนี้คืออะไร อะไรวะเนี่ย อ่า Passive Skill เหรอ แต่ Quick Attack อ่า Attack เพิ่มนะผมกดที่นี่เลยแล้วกัน ง่ายๆ Auto ไป จริงๆไม่ดีหรอกครับ แต่ว่าเพราะเราต้องเลือกแล้วแต่เลือกเลือกเล่นสายไง แต่เราสายขี้เกียจ ก็ให้มัน auto ไป เห็นมี Quick Attack นะส่วนใหญ่ Defense ก็ได้นะครับ Critical ก็ได้ ได้หมดเลย อ่า นะครับ ก็เป็น Passive Skill ของแต่ละตัวเลยนะ อันนี้บอกเลย อ่า เขาก็จะ auto ให้เรา ประมาณนี้นี่ส่วนใหญ่ ถ้า auto จะถ้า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 เลือกเองจะดีกว่าแต่เราใส่ขี้เกียจ <laughs> เวิร์กช็อปก็น่าจะเป็นสร้างอาวุธนั่นแหละ นะครับ ใช่ไหมหรือตีบวกวะตีบวกดิเออนี่มันมี
私の翼には古代の風が宿
อ่าก็คือเลเวลอัพนั่นแหละอันเดียวกัน อันนี้แล้วเนี่ย ตีบวกเพิ่มดาวนะโอเค ประมาณนั้น มีเพิ่ม artifact อ่า artifact ก็คือไอ้นั่นแหละไอ้ข้างหลัง ข้างหลังตัวที่ใส่ skill นะครับผม นะแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นเอ่อพวกออโม่เครื่องเครื่อง ไม่ใช่เครื่องประดับ อุปกรณ์สวมใส่แล้วก็เครื่องประดับแล้วก็ อะไร item ต่างๆนะครับ Grand skill
さあ行こうか。俺は英雄になるんだ。
ワンワン。
これでどうだ。
อืม อ๋อเนี่ยเห็นไหมเป็นอาวุธเนี่ยเป็นแต่ละท่าคือเกมเนี้ยท่าแม่งน่าจะเยอะ
力
นี่นี่นี่แปลงร่างแปลงร่าง
力を貸して。行くぞ。
剣に誓いを。
その果てに勇気を。
เป็นไงอย่างเฟี้ยว ก็ประมาณนี้เป็น skill ของตัวนี้ นะครับที่มีนะตอนนี้ นะครับตัวอื่นๆก็จะเหมือนกันนะ
私も頑張ります。
ถ้าได้แบบพวก เอส เอส อาร์ แจ๋วๆเนี่ยก็จะเป็นท่าเท่ๆหน่อย
そばにいよ。
力を貸して。
อืม เป็นไง เป็นไง ตามมานั้น เนาะโอเค นะครับ ตัด ม้านั่นเอง การเดียนนี่อะไรไม่รู้ กิล แล้วก็ คิง เอ่อ ไนท์เฮล ต้องโหลดเลยเหรอ ไนท์ฮอล ไม่ใช่ไนท์เฮล ช่างมันแล้วกัน ขี้เกียจ ก็ใครเล่นก็ไปโหลดให้ให้เต็มที่นะ เอาอะไรวะเนี่ย
私の一番好きな場所、
อ๋อ ให้เข้ามาพอดี
リーダー。誕生日仲間としてメンシンラシンプレチャ。
เหมือนเข้ามาให้ของขวัญ เข้ามาให้รางวัล
一緒にお買い。
พูดคุย อ่า เห็นไหม มันก็จะได้ นู่นนั่นนี่นั่นแหละ เออ นะครับ ไม่มีอะไรมาก นะตรงนี้ มี Character Quest เต็มเลยแล้ววะเนี่ย นะไปลองเล่นกันดู แม่งเยอะแน่นอนเลย museum น้องเปลี่ยนเพลงเหรอ Recruit Night ครับผม
コーラと同じ道を歩めるのは光栄だよ。
ต้องรอ chapter สอง ยี่สิบเอ็ด นะถึงจะได้มา โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปลองเล่นกันดูนะ ใครชอบแนวนี้นะครับผม จัดไปได้เลย แล้วก็ตัวนี้ ไอ้บวกๆนี่ก็คือเราเอาเนี่ยมาใส่ได้นะครับ เอาไว้แบบ ให้มันใช้ skill ได้เยอะขึ้น แล้วก็ปั๊มเลือดนะครับผม ด้านบนมีอะไรบ้างก็จะเป็นพวก quest เหมือนกันนะ
立派な騎士は初心を忘れないものだ。
ใช่ไหม ใช่แหละ อ่า level up เฉยเลย
みんな、ここだ。ここに人。
นะครับผม ก็ประมาณนี้ เห็นไหม มีเนื้อเรื่องก็จะตัดเข้ากับ cutscene เรื่อยๆ
力を貸して。
みんな、キャンプを守るんだ。
迎撃しましょう。
ถ้าตอนเนื้อเรื่องนี่จะเล่นตัวเดียวนะ เออ ผมก็จำผิดจำถูก
俺を信じて。
แต่ว่าจะเปลี่ยนมาใช้ skill แบบนี้
俺に力を。
ไม่เรา
負けない。行くぞ。
อีกส
見せてやる。
มาดิ มาดิ อ้าว
くらえ。力がみなぎる。
ค้างหรือ
力を貸して。
私の番ですね。手伝いたい。こっちです。やめてください。
เออ
答えてくれた。
少し休む。みんな無事よね。へえ、奴らのおかげで何か見つかったみたいね。僕にお任せください。
โอ้มีร้านค้าด้วยฮะ โอเค ร้านค้าอุปกรณ์นะ แล้วก็มีซื้อขายด้วย
いい買い物になりますように。ようこ
อันนี้อะไร ใช้เพชรซื้อเลยเหรอ โอ้ใช้เพชรใหญ่นี่ด้วยซื้อ โอเค ตามนั้นครับผม แรงงับกันแล้วทีเดียว อ่ะ ด้านบนมีอะไรบ้าง ตอนนี้เป็นดาบ
どんな時も
น่าจะเป็น
精一杯取り組むように。
อ่า รับรางวัลของต่างๆเนาะ แล้วก็อันนี้อะไร อีเวนต์ โอเค นะครับ แล้วก็จะมีกระดงกระดิ่ง ดาบนี่ก็เป็นดันนะ แล้วก็เนี้ย
こんにちは。
โอเค quest รายวัน
お疲れ様でした。
quest อะไรต่างๆนะ
さ
แล้วก็กระเป๋า โอเคครับผม ประมาณนี้ นะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นะครับผม นอกนั้นก็ไปลองเล่นกันดูนะ มี มีเกนจาเวลอะไรก็ไม่รู้ ตอน อ๋อ เติมตังค์มาก็ไม่รู้เนี่ย นะครับ โอเค Exchange Summon อ่า นี่แหละ น่าจะเปิดกาชาปอง มา หาตั้งนาน
こんにちは。
เปิดกาชาปองเปิด skill นั่นเองนะครับผม ก็มีหลากหลายตู้นะ ให้เลือกสรร โดยการที่มีตู้นี้ที่เรายังมีของอยู่ ป่ะ ดูกันครับผม
ずいぶん長く見てるな。
เปิด Gacha เกมนี้ฮะไป มาซะสุดท้ายเชียว
行こう。
ยังไงสิ อลังการงานสร้างนะครับผม ชวบ มา เฮ้ย มันต้องของดีแล้วเนี่ย skill มาเท่ขนาดนี้
あら、こんなに可愛い騎士様は。
เป็นไง Gran Weapon
はじめまして。
ただ。
อืม อามาเลย โอเค เปิดอีกดีครับ โอ้โห งานดีขนาดนี้ ไป อืม รอบนี้เกลือใช่นะ
古代の遺物を手
เอส เอส อาร์ มา เอส เอส อาร์
古代の
เอส อาร์ ว่ะ
はあ。
หรืออันแรกมันแจกวะ <laughs> คงไม่หรอกมั้ง เฮ้ย ถ้ากดไม่ได้นี่ชัวร์ เอส เอส อาร์ แน่นอนเพื่อน
あら。
เอส อาร์ มาว่ะ อ่าไม่เกี่ยวนะเนี่ย เปิดดิ โอ้โห เกลือสัสสัสโอเคครับผม แล้วก็มีดูโฆษณานะ สามารถเปิดได้ด้วยนะ เออ ถือว่าดีนะ โอเค
自分の命は自分で守る。わかるわ。
いつでも行けるぞ。俺に任せて。戦闘準備完了。
น่า มาแล้วครับ ของใหม่ skill ใหม่มา มันต้องอย่างนั้นดิวะ up level แม่งเลย เอส เอส อาร์ นะครับผม Level up ดิเพื่อน
また
นี่
増えたわね。
auto up ไปเลย เอส เอส อาร์ เรา up ไปก่อนเลย
なんだ私
ルートヴィ
僕は
今銃声が
นอกนั้นขี้เกลือครับค่อยว่ากัน
頑張ります。準備できました。
โอเค
準備はもう終わってるわ。準備万端よ。
前方は
うちと行く人出ておい。
任務はまだか。
任務
できるだけ早く済ませろ。悪くない。
うちと一緒にコイン拾いに気に入った。
อัพไปก่อนก็เผื่อได้ใช้นะ
任せて。
นะก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะก็ไปลองเล่นกันดูใครชอบเกมแนวนี้นะผมพูดไปหลายรอบแล้ว โอเคครับผมไปละนะครับเดี๋ยวไปลงดันอีกสักดันดีกว่าได้ skill ใหม่มาต้องโชว์ซะหน่อย <laughs> นี่ นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปละ
本当にそうなら幻想的なんでしょうね。
ああ、私も見てみたいです。
おかしいと思わない？明らかにモンスターが多い。
俺に任せて。
静かな森だと聞いていたのだが。
こっちに変な装置があるよ。行くぞ。